เอ๊
ได้ยินไหม
สวัสดีครับพี่เชียร์
คุณแม่สวยที่สุดในสามโลกเลยค่ะ
เสียไปเลยค่ะ
คุณแม่ค่ะ ใช่
ใช่
อ๋อ
ใช่ถูกต้อง
เลยค่ะสวยมากค่ะ คุณแม่ค่ะ
ถูกต้องพี่เชียร์พูดถูก
นี่หนูอยู่ไต้หวันค่ะซี่เหมือนติงคุณแม่
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บสวัสดีครับผม
บมาแล้ ว
เอ
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับ
มาแล้วนะครับผม
อุ้ยหน้าใสอะไรขนาดนี้คะเนี่ย
สวัสดี เธออยู่ไหนอะ
เออ
หน้าเหมือนอายุสิบแปด
แอม
เย
เองอยู่ที่เหมือน้ติงค่ะ
พี่เชียร์มาพร้อมกับยอดเลยค่ะ
อยู่ที่เหมือนติง
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จริงเหรอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ใคร
เอ๊ะแล้วอย่างนี้อย่างนี้ดูช่องพี่จะเห็นปะ
เป็นคำถามที่ดี
เห็นเห็นเห็นเหมือนกัน
เห็นค่ะพี่เชียร์
ใช่ครับแฟนคลับพี่เชียร์ก็จะเห็นเหมือนกัน
ใช
ใช่ครั่บ
จริงเหรอ
ใช่ ใช่แต่ว่าถ้าเขามาต้องกดตะกร้าพวกผมนะ
ใช่
ใช่ถูกต้อง
อ่า
ใช่
เอ๊ะแต่ว่าตอนนี้พี่จะไม่เห็นคอมเมนต์ช่องพี่ถูกปะ
อ่าคิดว่า
เห็นเห็น
เห็น
ตอน
ครับ
เห็นเห็น
นี้พี่ไม่เห็นพี่เห็นแต่คอมเมนต์ช่องเนี้ยช่องเนี้ย
เห็นนะคะเห็น
มันเห็นร่วมกันไหมใช่ไหม
ไม่แน่ไม่แน่ใจอ่ะงั้นเอาอย่างนี้
เห็นค่ะเห็นด้วยกันค่ะพี่เชียร์
ใครตามมาจากช่องพี่เชียร์ฝากเม้นต์มาหน่อยรัวๆอ่ะฝากเม้นต์เข้ามาหน่อย
ใช่ฮะ
พี่เชียร์สวยมากน่ารัก
นี่ไง พี่บอกพี่เชียร์สวยมาก
เออ
อุ้ยเต็มเลยอ่ะ
เลยฮัลโหลเชียร์โบ
เห็นแต่ตอนนี้คือมีคนดูแค่สิบเอ็ดคนเหรอ
นี่ไง
สิบสองคนแล้วเหรอ
สิบสามแล้วค่ะ
สิบสามคนแล้ว
จะทยอยทะแยงเข้า
สิบสาม
สิบ
มา
แล้วเหรอ
ห้าแล้วทุกคน
ทุกคนอย่างไรก็ตามนะคะ
ไหลเข้ามาขอบคุณครับ
ขอต้อนรับนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นกี่คนดูแต่พวกคุณคือกำลังใจของทีมเชียร์ เก๋สุดๆเก๋สุดๆ
แสนเก๋ปะล่ะ
เออ
จริง
อยู่แล้ว
เดี๋ยวนะดิฉันจะต้องต้องกล่าวต้องเกริ่นก่อนนะคะคือจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยทุกคนนะคะคือกำลังอยู่ในรายการของบัลลังก์นักขายกันนะคะแล้วก็พวกเราคือ
บอกเลยว่า
King of Sale ทีมเชียร์นะคะซึ่งน้องๆที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือเป็นลูกทีมของเชียร์นั่นเองแล้วก็มีภารกิจในการที่จะต้องแข่งขันยอดขายกันนะคะจากการขายสินค้าก็เลยจะชวนทุกคนมาเล่นสนุกกันเดี๋ยวกันมาดูพวกเราไลฟ์ด้วยกันนี่แหละ
เย
ถูก
้
ถูกต้องนะครับซึ่ง
ใช่ไหม
คำสั่งซื้อทุกยอดช่วยให้พวกเรารอดได้ในรายการนี้นะครับฝากทุกคนเลย
เสียงมันก้องจากจากจอตรงไหน รู้สึกเหมือนเสียงมันสะท้อนไหม
ใช่ครับผม
ใช่ป่ะฝั่งนู้นป่ะฝั่งนู้นอาจจะต้องปิดเสียงเลยลูกเสียงมันสะท้อนสะท้อนอยู่
ฝั่งนู้นอาจจะต้องปิดเสียงใช่ไหมมันสะท้อนอ่า
ใช่
พี่โด
พี่เชียร์ต้องใส่หูฟังไหม
เออ
นิดนึง
ไม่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 ต้องไม่ต้องแต่ว่าพี่รู้สึกว่าตอนนี้เสียงลำโพงมันสะท้อนอยู่
มันเหมือนจะ อ๋อเสียงดนตรีอ๋อไปปิดเพลง
อ๋อ
อ๋อโอเค
เลย อ่ะ เป็นลำโพงแบบระบบเสียงนะครับ
อ๋อ
ใช่บอกว่าไปปิดเลยเนี่ยทำงานด้วยเสียง เห็นไหม
นี่ ผมจะบอกพี่เชียร์ว่าแฟนคลับพี่เชียร์นี่มีมีคนอุดหนุนไปแล้วนะพี่เชียร์
นี่
ใช
จริงเหรอ
ชื่อพี่อะ
่
โอ้ขอบคุณมาก
ไรนะพี่พี่
คุณบีมคุณบีม
ใช่ชื่อน้องบีมชื่อคุณบีมคุณบีมบ่อกว่า
บีม ใช
อ๋อบีม thank you นะเจ้าบีมใช่ไหม
สนับสนุนทีมพี่เชียร์ค่ะ
ใช
ใช่
ใช่ใช
ชื่อน้อง่บีมค่
่
ขอบคุณมาก
ะ
ขอบคุณคุณบีมด้วยนะคะ
นี่
พร้อม support
นี่เขาบอกว่า support
พร้อม
ครับผม
ทีมพี่เชียร์ขอบคุณค่
support thank you นะลูกบีม
ครับผม
dark มากเออ
เดี๋ยวนะพวกเธอพวกเธอคุยกันไปก่อนเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรอะไรขายดีบ้างเล่าสิ
เมื่อกี้อะไรขายดีบ้างก็จะมีเรื่องของคุณเมจิกกาเกิลเนี่ย
เมจิกาเกิลค่ะ
เมจิกครับผมตัว ตัวยาสีฟันนะครับผม
อ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ยาสีฟันแบบเมดเมจิกกาเกิล
ใช
อ่่ะ
ป้ายยาแล้วป้ายยาอีก
นี่ฟองฟองฟอดรสมากนะอันเนี้ยฟองฟอดรสมาก
จริง
เออ
ใช่แล้วก็รสพีชอร่อยมากรสพีชคือหอมคนชอบรสพีชกับเลมอนกดไปได้เลยสีเหลืองกับสีชมพูค่ะ
ถูก
เลมอนคือรสมาก
ขายดีมาก
อืม
เลมอนเลิศมาก
จริงอยากจะเอาน้ำผึ้งมาบีบใส่แล้วว่ากินเป็นน้ำผึ้งมะนาวไปเลย
จริง
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้กินไม่
ไม่
อย่าทำ
ได้
กินไม่
อย่างนั้น
ค่ะกินไม่ได้ค่ะขอโทษค่ะคุณแม่
ได้นะกลืนไม่ได้นะทุกคนกลืนไม่ได้นะล้อเล่นนะ
กินไม่ได้ค่ะ
กลืนไม่ได้ค่ะอมบ้วนๆเท่านั้นนะคะอันนี้นะคะ
น้องเป็นยาสีฟันค่ะ
มีคุมปองมาอีกแล้วเฮ้
ไหนอ่ะ
จริงเหรอ
ไหนอ่ะ
ยเดี๋ยวขอดูก่อนนะ
เลิศมาก
ปักไปก่อนปักไปก่อนตะกร้าไหนไม่รู้เอาแต่ปักไปก่อน
ไหนอ่ะ
ตอนนี้ปักอ่ะอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้รสพีชกัน
โห
ผมปักรสพีชให้
ค่ะ
ในเบอร์สิบแต่ถ้าเกิดคุณเลือกไม่ได้ คุณไปตะกร้าหกแล้วมันจะคละ
ใช่แล้ว
อ่า
ให้หมดเลย
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
ผม
แล้ว
จะได้ครบทุกอันนะคะซื้อสี่ได้ถึงห้าราคาดีมากๆพกติดตัว
ประหยัดด้วย
อืม
ได้ขนาดไซส์เล็กนะคะเล็กกว่าถุงยางอนามัยอีกนะคะบอกเลยนะคะยืดอกพกถุงได้
อีกแล้วอีกแล้ว
ยืดอกพกเมจิกกาเกิลได้ไปได้ทุกที่เลยนะคะบอกเลยนะจ๊ะตรงนี้
วอนเนี่ยเราอะวอนเนี่ย
ใช่ครับผม
หนูเข้ามาเหมือน
เหมือน
ทีม
เหมือนทีมพี่เชียร์รู้ว่าหนูกำลังดูอันยาสีฟันอยู่
พี่เชียร์รู้แล้วหนูก็
ถูกต้องเพราะมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นจิต
ใช่แต่ว่ามันคือของที่ใช้ได้
ใช่ แล้วมันเป็นจิตวิญญาณของนักขายไงที่เราสามารถอ่านใจคุณได้ว่าคุณกำลังต้องการอะไร
หนูเข้ามาเหมือน
เออ
ใช่ใช้ได้
ใช่ฮ
<laughs>
ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะคะสามารถใช้ได้คือต่อให้ไม่มีฟันนะคะก็สามารถใช้ได้
ะ
ต่อไปไม่ฟัง
นะเพราะมันแค่อมอมทิ้งไว้นานๆนะคะไม่ต้องเคี้ยวนะมันก็เป็นฟองฟู่ได้แต่ใช้เวลาหน่อยแต่ถ้าเคี้ยวนะคะก็ใช้เวลาแป๊บเดียวไม่ถึงหนึ่งนาทีปากสะอาดแล้ว
ก็
เออ
เลิศ
ถูก
อืม
ตอนนี้เอาว่าไปนะครับ
พี่กำลังถกเถียงอะไรอยู่นิดนึงพวกเธอคุยไปก่อนนะ
ได้
ได้ค่ะ
ได้เลยพี่เชียร์
เถียง
ได้
ไปกันต่อเมื่อกี้พี่เชียร์ผมอะพวกเราแนะนำเลยนะฝักบัวไปแล้ว
ด้วย
ใช
ใช
เออ่อีกตัวหนึ่งที่
่
ใช่
ต้องบอกว่าหลายคนต้องบอกก่อนว่าช่วงเนี้ยทุกคนจะเห็นแบบว่าเราต้องดูแลตัวเอง
ค่ะ
อืม
อ่าต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นสินค้าที่เขาเคลมมาอย่างดีมากๆ
ใช่
ตัวนี้เป็นเปพัด
ว่าเป็น อ่าเป็นคลินิกเขาเรียกว่าคลินิกในอ่า
ไม่
เฮ้ยพี่
เกาหลี
อ่าใน
คะขออนุญาตค่ะ เอ็น อาร์ เอ็น อาร์
อะไรสิ
เอ็นอาร์เป็นใช่ค่ะกดเลยค่ะกดก่อน
อันนี้ปะ ปึ๊บสักครู่นะครับเขาบอกว่า
ค่ะ งั้นเหมือนที่บอกอะค่ะเพราะว่า
ไม่ตรงกันปะ
ใช่ค่ะยังไงเดี๋ยวต้องขออนุญาตขายของที่มัน
งั้น
ตอนนี้ต้องขายอะไรเอ่ย
งั้นเราไปเอางี้แป๊บนึงปักเป๊ปพัดให้ก่อน โอเค
ค่ะขายทีละอย่าง
อ่า
อันนี้ไปทีละอย่างขออนุญาต
มีรอบนึงแล้วไม่งั้นจะมีปัญหาอีก
อันนี้แป๊บนึงนะนี่
อ๋อคือต้องปักอันไหนเราพูดอันนั้นใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะปากกันไหนพูดอันนั้น
ตอนนี้ปักคุณเป๊ปพัดและอ่ะโอเค
เราพูดได้แล้วใช่ไหม
เอาไปพายก่อนเนาะ
อ่ะ ไปพัดเลยครับ
วันนี้วันนี้มีคนบอกว่าดีต่อคนที่มีแผลในปากมากไม่แสบอ่ะจริงเพราะว่า
ตกใจ
ค่อยว่ากัน
ถ้าเรายิ่งใช้แปรงสีฟันไปกระไป
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวนะเจมเจมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจมจะไปยาสีฟันใช่ไหม
กระแทกแผลร้อนในอะค่ะมันจะยิ่ง
ไปยาสีฟันก่อน
ใช่
ถ้าจะไป
ไม่อ่าน
พวกเธอ
ยาสีฟันขอไป
คอมเมนต์ไง
พวกเธอขายกันไปแป๊บนึงก่อนนะเดี๋ยวพี่มาใหม่พี่ขอทดสอบอะไรนิดนึง
ยาสีฟันก่อน ได้ได้ครับพี่เชียร์
ได้ครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
โอเค
ฉันออก
พี่ดีโอต้องเปิดหน้านี้ไว้ครึ่งจอค่ะเพราะว่าถ้ามันขึ้น เอ็นอาร์
อ๋อ
เมื่อไหร่เราจะได้แบบเราจะได้กดลงแล้วก็แก้เลยใช่ค่ะ
แก้ได้อย่างทันท่วงที โอเคอันนี้ก็แป๊บหนึ่งนะ
อยู่ดี